ค่ะนี่ที่ทำแปลงนะคะ วันนี้ช่วยกันทำสองคนกับแฟน ตอนนี้ไปซื้อดินมานะคะ แล้วก็เอาต้นกระเจี๊ยบค่ะ ลงเรียบร้อยแล้วนี่ต้นกระเจี๊ยบที่เพาะเอาไว้กำลังขึ้นสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกแบบเผ็ดเลยนะคะ แบบของไทยเรา ไทยดราก้อนเห็นไหมคะ กำลังสวยงามออกดอกค่ะ อีกไม่นานคงจะได้กินแล้วนะคะ อันนี้โหระพากำลังยิ่งเด็ดนะคะ ก็ยิ่งแตกสวยมากเลย นี่ก็โหระพาของที่นี่นะคะ ไม่เหมือนโหระพาบ้านเราจะเป็นใบเล็กๆ ต้นจะเป็นสีแดงๆนะคะ ที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเรานะ กลิ่นก็ไม่ค่อยเหมือนนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหวานค่ะ เห็นไหมคะ โตขึ้นมากเลย แล้วก็สวยงามมากเลย ดอกก็กำลังออก อันนี้ก็พริกเหมือนกันค่ะ ต้นใหญ่แล้ว แล้วก็ดอกก็กำลังออกนะคะ เห็นไหมออกดอกแล้ว อีกไม่นานก็คงได้กินนะคะ <laughs> วันนี้ทำแปลงผักนะคะ เออ นี่ก็มีต้นดอกไม้ มีความสุขมากเลยค่ะ ได้ปลูกต้นไม้ ปลูกผักปลูกต้นไม้เป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากชอบมากเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ